แตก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 
วิ่งขึ้นไปบน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เกิดละเกิดละ
ยัดตู้ไวจังนะ
โอ้โหเหี้ยเออแค่กูมีของ
เฮียกูแตก
อยากไปช่วยชิบหายเลยน่ะ
เออ
แตกสี่
ปอนแมวของปะเนี่ย
ไม่เจอ
จะบอกยิงไม่ได้
ตายตายเอ้ยเข้าหัวไม่ตาย
หินหนึ่งมีนะพี่หินหนึ่งหินหนึ่งมีนะ
ไปเกิดเกิดเกิดเฮีย ปอนเกิด
ตายตายตาย
เนี่ยหลังยิงไอ้สัสหลังยิง
เห็นขวาที่ออฟฟิศอ่ะ
มันอยู่อยู่ที่เดิมอ่ะมันอยู่ตรงตรงข้ามนี่เข้าแล้ว
จะมีแคนลงไหมนะจะมีแคนลงไหมนะ
แม็กรูดเมื่อวานพี่แม็กสิบเก้าแม็กอะ
กำลังมา
รอรอก่อนก็ได้พี่
ไม่น่ามีใครนะ เฮ้ยเฮีย
ว่าแล้วต้องมี
เกิดป่ะใครทิ้งที่เกิดป่ะ
โอ้ย เข้าคืนเลย
อีพี
มีใครเอายาป่ะ
เอาเดินแล้วเพื่อนตาย
ใช่ไหม
พี่
ลงได้ปะ
ตายหนึ่งถนนขาว
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่มัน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 อยู่ตรง mark พี่เลย
ตายตายตายในข้างในโกดังตายอีกหนึ่งละ ตายตายตาย
ไม่คมจัด
เฮ้ยมันมันบอกให้เราลงแก้สงสารจัด
เอาตังค์ก่อนเอาตังค์ก่อน
พี่ทำอะไรพี่ทำพี่อะ
เออว่ะ
อุ้ยเด้งเทียบเลย เกิดอยู่ที่
โอเค
เย็น
โอ้โหเก้าไม่แตกแตกว่าหินสามอ่ะ
ไม่ตาย
หินหนึ่งสามตัวนะพี่เห็นหินหนึ่งสามตัว
กำลังจะวิ่งเข้าหินสามสองตัวพี่ โอ้โห
โอ้มาสองตัวว่ะปอนปอนตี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 เดี๋ยวยิง
พี่สกาฟ้าป่ะพี่สกาฟ้าข้ามพี่สกาฟ้าข้ามไม่ได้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 ขอหน่อย
ยิงแล้วจะตายแล้วตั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 ว ปอนล็อกหน่อยปอนพี่พี่ชิดนะพี่พี่พี่ชิดหน้ากระดังนะล็อกหน่อยนะ
ได้ ได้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 ล็อกให้ล็อกให้
เหลือข้างหลังรถบรรทุกตัวเดียว
แต่หลังรถเลยหลังรถไฟหลังรถอ่ะ
หลังรถเจ็บไอ้เหี้ย
เร็วดิน้อง
สองหนึ่งพี่หินสองอ่ะ เต็มอ่ะ
รวมดิ รวมไหมเร็วรีบมา
สวยสวย
สวยเอ็มสวยกำลังลงกำลังลง
มาแล้วพี่
ให้มันยิงก่อนพี่ยิงตามแสงกระตุก
ตาตาตาประตูสองชั้นเลยตา
ตู้สองชั้นมีคนแล้วพี่
ไปไปอยู่นั่นเลยไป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 เอาให้
ชุดเต็มชุดเต็มแตก
เห็นไหมนะ
พี่มาช่วยหินหนึ่งร้อย
มันไปตู้เขียวตัวนึง
ไอ้เหี้ยเออ
ตายตายชุดเต็ม
โกดังแรก
โอ้โห เอ็ม สิบหก
บิ๊กยิงบิ๊กยิงปืนเลยบิ๊ก มันรับเรา
เหี้ยเออมันตายแล้วพี่โกดังโอ้โหมัน
พี่มันตายอีกแล้ว
บิ๊กไม่ต้องออกมาบิ๊กกลับไปที่เดิม
ตายตายตาย
สวยเยี่ยมเก็บพี่